ก็มาถึงร้านที่ลูกหลานรอคอย
ตายแล้วเจ้าของร้านสวยๆอ่ะ
ลูกหลานรอคอยที่จะได้ทำให้คุณย่าเป็นครั้งสุดท้าย
ไปทำบุญด้วยกันไปทำบุญด้วยกัน
ก็คือพาไปทำบุญ
ชวนไปทำบุญ
ร้านนี้ชื่อว่าบุญเต็มถังใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจ้าของร้านสวยมากเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าติดต่อเข้ามาในเพจของเรา
ค่ะ
ช่วงโควิดหลายคนบอกว่าสายบุญหรือว่าร้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญกระทบยังไงบ้างคะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าช่วงโควิดก็คนจะไม่ค่อยออกนอกบ้านแล้วก็วัดก็ปิดด้วยอะค่ะก็เลย
อืม
คนก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปทำบุญเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช
แต่ตอนนี้วัดเปิดแล้วนะ
่
คือเราขายทางออนไลน์อยู่แล้วเพราะว่าคือเดิมทีอะค่ะเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วก็ชอบเวลาไปทำบุญก็ชอบจัดของเองอะไรเองก็เลยคิดว่าเออถ้าเราแบบได้จัดมาให้หลายๆแบบแล้วหลายๆคนได้แบบ
จัดเอง
ได้ใช้จริงๆด้วย
ไปทำบุญได้ใช้จริงด้วยใช่
แล้วก็เป็นของดีๆทั้งนั้นได้
แล้วเราปรับตัวยังไงบ้างคะจากสถานการณ์ที่ผ่านมาที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเฮ้ยกระทบค่อนข้างรุนแรงมาก
อ่ะ อืม อืม อืม
ก็ก็อาจจะมีการเหมือนจัดเซตเกี่ยวกับอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นหน้ากากสำหรับพระสงฆ์
อ่ะ อ๋อ
อ๋อขอขอ
เป็น
ดูนะ
อันนี้หยิบ
แมส
คะ
ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ดูนะหยิบได้คุณ
นี่
น้องชอบอันนี้
แม้กระทั่ง เนาะเป็นแบบว่า
สะดวกในการที่เราถือ
ตะกร้ามีฝาปิดห่อสวยงาม
แล้วตะกร้านี้ก็ใช้ต่อได้
ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่เผื่อจะซื้อไปทำบุญกันบ้างอย่างเงี้ย
อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะก็จะมีอันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าอันเนี้ย
ฮะ แล้วคุณดูนะสามร้อยเก้าสิบเก้าคุณดูนะคะของข้างในจัดคือดีมาก
อ่ะอย่างสวยๆอย่างสวยๆอันนี้
ของใหม่
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อ๋อ
แพ
เอาจริง
ท ห้าเก้าเก้าเองแพ
ใช
ๆราคา
ทไป่ทำบุญ
เอาอันนี้
ห้าเก้าเก้า
อันนี้อะค่ะ
อ่ะบางคน
เอาอันนี้
อันนะ
อยากแบบทำบุญวันกงวัน
ลูกค้ามาละเป็นกำลังใจให้ในช่วงโควิดสู้นะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่
นะคะ
ค่ะ
ะ
เห็นไหมทำบุญเรายัง delivery ได้เลยอ่ะ
อ๋อ